โอ้ สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ Rungfa พาเที่ยวพาท่านผู้ชม จะไปเยาวราชเนาะขึ้นรถจากสำโรงมาลงสยามนะ วันนี้รู้สึกว่าคนเยอะมากเลยโอ้โห ไป วันนี้ตรุษจีนนะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวเยาวราช เดี๋ยวเจอกันที่เยาวราชนะจ๊ะ คนเยอะมาก เดี๋ยวจะไปเยาวราชเนาะเดี๋ยวไปนั่งรถเมล์ต่อ เดี๋ยวเราจะแตะบัตรออกกันนะจ๊ะ ลืมดูว่าเหลือกี่บาท โอ้สยามสแควร์ นี่นะ นี่เป็นรถไฟฟ้าสายสี เขียวนะจ๊ะโอ้ ตอนนี้เราอยู่กันที่สยามนะจ๊ะ วันนี้เป็นวันตรุษจีนโอ้โหดูคนแต่งตัวสวยเนี่ยโอ้สาวๆซินเจียยุอี ที่ไฟสวยอ่ะ เนี่ย สาวๆ ตรุษจีนเนาะแต่งตัวสวยกันเลย นะเขาถ้าเกิดเป็นกลางคืนเขาจะจัดไฟสวยนะ นี่เขาก็แต่งชุดจีนกันเต็มเลยโอ้โห ดารา ดาราวเนี่ย โอ้ยแต่งตัวสวยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ เจอสาวโอ้โห เนี่ยคนแต่งตัวได้สวยเลยวันเนี้ย โอ้โห ใครที่มาเที่ยวซีคอนเนาะก็อย่าลืมใส่ ชุดจีนมากันด้วยนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะเจ้าโอ้โหแบบเขาแต่งตัวสวยๆกันมากๆเลยนะเนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห สวยงาม ใครมาคือต้องใส่ชุด กิบเฮาส์มาด้วยนะจ้านี่สวยๆนี่เห็นไหมนี่ โอ้ มีการเชิดสิงโตด้วย นี่ที่สยามซีคอนสแควร์นะ โอ้ โอ้คนเยอะมากเลย มาดูเชิดสิงโตวันนี้ เฮ้ยสวยอ่ะ โอ้ก็มีคนมาถ่ายรูปเลยนะกับสิงโต สิงโต สวยอ่ะ เขาก็กินเป็นรถ สนุกสนานใหญ่เลย โอ้ มีคนมาถ่ายรูปเพียบเลย ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีสาระก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ โอ้ สุดยอดมากเลย โอ้ สุดยอด โอ้ สุดยอด โอ้ตรุษจีน ที่สยามเนาะ ขณะยืนรอ BTS เนี่ยโอ้โห มังกรสวยมากๆเลย ไม่ต้องไปไกลเนาะ ข้าง BTS สยามก็มีมังกรด้วยจ้าไม่ต้องไปไกลนะตรุษจีนปีนี้เราดู มังกรข้างสถานีสยามก็พอนะจ้าอุ้ยสวยงามเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ โหสุดยอดเลยอะ กลางคืนไฟก็จะสวยนะ คนก็เยอะเหมือนกันนะวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะคนก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยมาเที่ยวกันนะจ๊ะอุ้ยใส่เสื้อแดงเต็มเลย มาเที่ยวในกรุงเทพกันนะจ๊ะโอ้แถวสยามรับรองเลยนะว่าแบบสวยมากๆเลย ขนาดรอรถไฟเนาะ เราก็ถ่ายรูปกันไป